สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคครับ
อยู่กับเดฟูบิงนะครับ เราจะมาเล่นเว็บวอล
ครับสวัสดีครับ
อยู่ผม P Kung นะครับ
พี่ตุง
โอ้ย
โอเคครับผมมีเอสลี่ครับตาม
โอ้ คีซี่
ไปเรื่อยๆจะเข้าเซิร์ฟไหน
แต่
ครับ คุณพีจะเล่นอะไรครับคุณพีจะเล่นอะไรครับ
แล้วแต่ มัน
หาห้องดีครับรออะไร
มันว้าวะ หาห้องดิ
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้นี่เนี่ย
ห้องไหนวะอย่าไปรู้ว่าห้องไหน
ห้อง 11คนเนี่ย
ห้อง11คนเข้าดีรออะไรอ่ะเข้าดี
สี โอ้ยสียังเยอะ
อุ้ยยังไม่เข้ามองไม่เห็นมองไม่เห็น
ออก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 ไม่เอาแล้วไม่เข้าแล้วออกออก
โอ้โหไอซี่อะไรวะเนี่ย
คนเยอะคนมันเยอะ
เอามาแล้วไหน
เอาเซิร์ฟที่มัน16คนอ่ะนะฮะไอ้นี่20คนอ่ะอันเนี้ยเนี่ย
13 ต่อ 20
ป่าเข้าละสี
สีเขียวสีเขียวอินดี้อินดี้
เคสีเขียวป่า
ไอ้สีม่วงนะ
สีม่วงว่ามันเป็นสีเขียว
ไอ้นี่โอ้จุดโดดยุทธศาสตร์ งออย่างผิวอ่ะ
โอเคครับรอ
พี่นี่ผิวเหลือเกิน
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ เมื่อไหร่มันจะถึงตอนเริ่มอ่ะ
มันบังดู มีพวกเกรียนบังหน้า
ยังมาเอ้ยตัวอะไรอยู่บนหัวอุ้ยร้อนร้อน พยายามโดดนะเว้ยแต่มันโดดไม่ขึ้น
ตก พยายามตก ตกเลยเนี่ย โอเคเหลือ10
อุ้ยจิ๊
วินาทีก็คือวินาทีสุดท้ายแล้วมา
โอเคเราจะเริ่มเกมมาแล้ว
เริ่มเกมแล้วนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวยังโดดไม่ได้เลย
เดี๋ยวผม ไม่ต้องสนใจมันแล้ว
โดดโดดโดดอีกนิดโอ้โหโดดมานี่เลย
โอเคโอเคมารอ
ซี่ซี่อยู่ไหนซี่โอ้ยซี่อยู่นี่
กูเอาเนี่ย อยู่นี่
เฮ้ยแบ่งปันกันหน่อย
หนึ่งอันก็เอาเนี่ย
ครับบล็อกก่อนครับบล็อกก่อน
หนึ่งอันก็เอาครับที่จะตก
ทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยวะ แบบโหลดด้วยวะเอ้ยหรือ
โหลดสิ
ตรง
อ๋อกูก็มองไม่ค่อยเห็นมันเห็นเป็นรูปยิ้ม
เห็นเป็นรูปหน้ายิ้มอ่ะแต่จริงๆคิดไปเองเลยมันคือรูปต้นคริสต์มาส
เห็นรูปหน้ายิ้ม
เราจะต่อบล็อกไปเพื่อ ต่อยาวต่อยาวยาวไป เอ้ยทีมเราวะที่ตายสีเขียวอ่ะโคตรกากอ่ะ
โอเค ตกไปตาย
โอ้กากว่ะ เจ้ายังไม่เติบใหญ่ไอ้หำ เอาบล็อกมาฉันจะเอาไปต่อ บางอ่ะ ดูดิแบ่งปันกันแบ่งปันหน่อย จากว่าแบ่งปันน่ะเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะเข้าใจไหม โอ้โหแม่งบังกันเต็มที่เลย ไม่เอาก็ได้
โอ้โหมึงได้หมวกแล้วเหรอ
เฮ้
ดี
Go Power Ranger Go
โอ้ยเจอ ในพีเรามีอยู่5 คนใช่ไหมทีมเยอะกว่าคนชาวบ้านเขาเลยนะ ถ้าแพ้นี่อื้อหือบรรลัยเกิด
แพ้ก็แพ้ดิ แพ้เป็นพาชนะเป็นไหม
โอ้โหทีมเราเยอะกว่าคนอื่น ชนะไม่เป็นครับ
แพ้เป็นพาชนะเป็นเกย์เว้ย
ชนะเป็นเกย์
วิ่ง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 โอ้สเต็
อยากเป็นใช่ไหม อยากเป็น
ปวิ่งพีตุงโหโหดเหลือเกิน
วิธีตรงเลยครับ
โอ้วิ่งมาแล้วทอง5ก้อนสุดยอด
เฮีย เอาทองมาก้อนหนึ่งอ่ะสร้างนะเนี่ยโตเอนเดอร์อ่ะ
ไม่เว้ยงก
โตเอนเดอร์ไอ้ถามสร้างไว้
สร้างตรงไหนวะ
ก็เลือก
อ๋อสร้างเก็บทองอ่ะนะ
เออไว้เก็บทองอ่ะ
โอ้ต้องสร้าง2อันนะดิเฮ้ยแต่เก็บทองยากอ่ะไม่เอาไม่เอาใส่อินดี้ไม่ใช้เว้ย
สีฟ้าแตกละ
มันไม่จำเป็นมันไม่จำเป็นสำหรับชาวอินดี้ นี่ชาวอินดี้ต้องเอาธนูเนี่ยธนูเท่านั้นชาวอินดี้
ทำไมวะ
อ๋ออ๋อไอ้นี่ค่ะเอ้ากูหลอนว่าใคร เอ้ยสีฟ้าแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งเอ้ยเหล็กเอาจากไหนอะเหล็กเอาจากไหนอะ
แตกหนึ่ง เหล็กนั่นแหละตรงไอ้นั่นยืนอ่ะ
โอ้โหไอ้ห่าเอ้ยมึงแบ่งปันกูมั่งดิ <laughs> ขอเหล็ก เอาทำไมกดพิมพ์ไม่ได้อะ พยายามกดพิมพ์นะเว้ย อ๋อเหล็ก
โอ้โห
อ๋อเหล็ก
อยู่ดาวทองกลางนะ
ขอเหล็กหน่อย โอ้โหแบ่งปันให้หน่อยขอแค่อันเดียวขอร้อง
มันเดียวเลย
ขออันเดียวมันต้องการอันเดียวกูจะไปเดฟ เฮ้ยมันต้องเอาเหล็กไปดองทำ พระแสงอะไรวะ
หนีไปหนีไปหนีมาดิ
เฮ้ยได้แล้วโอ้โหไปเลยโอ้
น้อง
ได้แล้วเว้ย
ไปหน่อยไปหน่อยน้องไปไหนน้อง ไอ้เหี้ยน้องน้องกูกลัวหารหมดน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวสร้างหีบเอนเดอร์
แล้วถอยหลังไอ้บูนล้อครับมาไม่มีคนเฮียอยู่บน
อย่าทุบหีบนะอย่าทุบหีบนะทุบทีนี่ด่าโอโล่เลย
เออ ทุบที่ของแตก ทุบที่ของ
หีบอยู่ไหนวะ
การบ้านเด็กการบ้านอ่ะเอาบล็อก
โอเค
พวก บล็อกหีบไปการบ้าน
เอ้ยขออันนี้หน่อยดี เนี่ยวางไว้ตรงนี้นะไปวางซ่อนเนี่ยแม่ง มันได้เป็นทีมวะกล่องอ่ะ
ของได้เป็นทีมเอ้ยเราได้เป็นทีมได้เป็นทีม
เออได้เป็นทีมจริงด้วย
ไอ้ทาม เดี๋ยวกูเอาเอสเองเดี๋ยวกูเอาเอง
ใครผิดวะใครผิดวะ อยากได้เหล็กอะใครมีเหล็กบ้าง
ก็ไปยืนเอาสิครับรออะไร
อยากได้เหล็กครับ โอเคได้แล้ว
เดี๋ยวเลยครับทำไมครับ
ฟินฟินฟินมันเอาของทองมาจากไหนวะ ของทองนี่ใช้เหล็ก 3เหล็ก 1
มองเลยครับมองเลยครับ มองเลยครับ
โอเค
สเต็ปกีทาร์เนี่ยไม่โหดเลย
รู้แล้วจะพูดทำไม
อันนี้คือความจริงใช่ไหม
ไม่เล่นบ่อยเว้ย
มันคือความจริง มันคือความจริง
มาโหมีแค่นี้ก็เฟี้ยวได้แล้วนะขออาหารหน่อย
มันต้องสร้างทางเข้าแบบยาก
โอเค
ๆโอเค อาหารหมด
ไม่มีใครได้ลูกธนูใช่ไหม ต่อไปดิ บางทางอะมองไม่เห็น ฮัลโหลนายนายคนนั้นน่ะให้จะโดดโดดไปสิไอ้ห่าเม่
ฮัลโหลอะไร
พี่มองไม่เห็นไอ้น้อง
มีไอ้น้อง เป็นน้องแต่อะไร
อุ้ยวิธีวางกล่องแบบขั้นเทพโอ้โหเทพจริง
ที่เขาทำแบบเทพ มึงเล่นอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่รู้วางมั่ว งงอะดิงงอะดิโอ้โหพี่ตุงเก็บหนึ่ง
พี่ตุ๊กเก็บหนึ่ง
งงอะดิอย่างงงอย่างงงอย่างงงมันตีใครวะเอ้ามันตีนี่ โอ้พี่ตุงเก็บสองโอ้โหเก็บทีแหลกเลย พี่ตุงเก็บไปสาม
โอเคครับตอนนี้อยู่บนต้นคริสต์มาสนะ ไปเคลียร์สีไหนด้วย
สีม่วงสีม่วงสีม่วง
สีไหนวะสีม่วงแตกแล้วไอ้ฮะ
เอ้ยมันมีสีม่วงเหรอเก็บทองไหมเก็บทองไหม
สีฟ้าไง
พี่ตุงเคลียร์เองเก็บทองไป สายธนูต้องเล่นอย่างนี้ เดฟเดฟ
ชี้ตอบแต่
ไอ้เกวย
ขุดอะไรตรงนี้ เออทั้งมันทั้งมัน อะไร
เอ้ยมองไม่เห็นฝั่งนู้นน่ะ มองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย โอ้โห
ก็เปิดรัศมีตัวเองดิ
รัศมี5 หลา เก็บทองเก็บทอง เฮ้ยเคใครเอากางเกงให้วะเอากางเกงหน่อยโอ้โหเฟี้ยวเลยกางเกงเขียว
เก่ง
อย่าพี่ตุงคองเกมอย่าทำไรทำไรพี่ตุงคองเกมพี่ตุงคองเกมทำไร ทำไรพี่คองเกมน้องทำไรวะสอยไป อย่าแหยมว่าพี่อย่าแหยมว่าพี่ อย่าแหยมอย่าแหยมกับธนูสายพี่ตุงอะ
โอ้โหสร้างมาสองหอกอัน
พี่ตุ้มแม่งโหยิงโดนได้ไงวะโคตรโหเลย แค่ เริ่มเกมมาคิวไป10โอ้โหโดนได้ว่ะ พี่ตุ้มต้องกาดระยะเว้ย เดี๋ยวเดฟไม่ทันต้องเดฟเพื่อน แห้งไป แห้งไปไอ้น้องอย่าแย่มาพี่ตุ้ง โอ้แม่งแห้งหมดทุกทีมพวกกูเนี่ย
มึงก็ไปตีบ้านเขาบ้างเด็ก
พี่ตุ้งแม่นเว้ยมึงพลาดแล้ว นี่ยิงระยะนี้โหยังโดนอ่ะโหโดนบ้างวะ พี่ตุ้งแม่งเก็บทุกลายอ่ะคิดดูดิ
คือไม่รู้ตัวเองใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะยิงโดนเป้งเป้งเป้ง เฮ้ยเฮ้ยโด เดี๋ยวเก็บทองอ่ะ มองไม่เห็นมองไม่เห็น โอ้โห ของเซิร์ฟอะพี่ตรงของเซิร์ฟ โดนป่าวะยิงสุ่มอะ เอ้
โอเคเด็กบ้านอย่างโหดละตอนนี้
ยอมแพ้ไปไอ้หำทองเยอะทองพี่เยอะยอมแพ้ไป ยอมไป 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 ยอมไป
หมดแค่ลัคกี้ซอสเว้ย
โอ้โห เอาพวกตัวเองเหรอ มันเดฟกันแล้วโหพวกเราต้องบวกดิบวก เอาของกาวมาบวกนะ เอายาดีเจเนอรี่ดิ โอ้นัดเดียวตายพี่ตรงนี้โหดจริงๆเลย
กูจะไปอยู่ตรงนั้นมากเลยนะ
โอ้โหมึงอย่าซิกแซกทำไมวะซิกแซกก็โดนซิกแซกทำไมโอ้โหโง่ซิกแซกมากเลย มึงลงเหวเลย
เอาละครับไปแล้วครับไปด้วยครับไปดูสถานการณ์หน่อยพี่คุณ
พี่ตุ้มแม่งคลองเซิร์ฟแล้วอย่ามาแย้มอย่ามาแย้ม
มึงได้เก็บทองไหม กูกระโดดไปทำไมกูกระโดดไปเก็บฝ่ายตรงข้ามอยู่เนี่ย เดี๋ยวพี่ยิงกดไว้พี่ยิงกดไว้
ยิงระยะนี้นะฮะระยะนี้เข้าหัวนะฮะ
กูกับเพื่อนกำลังไป
จำไว้สเต็ปธนูไหมครับ อย่าไปเล่นกับพีบีนะ
ไปแล้วจ้า ไอ้เหี้ยจะตาย ตายเลยแล้วนึง
โอ้ยซี่ไม่พิ้วเลย
ผิวแบบมันก็ได้แบบมันได้แบบกูเลย
เดินไหม เอามีดำเนี่ยฝั่งนี้มีดำเนี่ย อู้แหลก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  โอเคฮะ ตอนนี้รู้สึก เงียบมากโหหญิงยังไม่
อย่างง่ายอ่ะ
หญิงยังเก็บอ่ะโหมีนักธนูสายแม่นนะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก เอาธนูโยนทิ้งแม่ง
แหลกตาย
เฮ้ยใครนายหาเรื่องเราเฮ้ยแหลกวะ เฮ้ยทองอ่ะพี่ขอมึงดิพี่เอาไปอัปเกรดธนู
เดินมาสิ เดินมาสิน้อง
แห้งไปโอ้เก็บธนูได้10ก้อน โอ้ย เฮ้ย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 สีเหลืองไปทำไมวะ เฮ้ยสีเหลืองเข้าที่แก๊งเว้ยแก๊งดิ แก๊งดิ อะไรวะโดนตีเตียงเว้ย ไหนมันอยู่ไหนวะ อะไรมึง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 
สีแดงสีแดงเอาสีแดงก่อนโอ้โหสีแดงนี่แบบรวยรวยตู้มาก
ใครมีไอ้นี่มั่งทองอ่ะเก็บทองให้หน่อย อยากได้ทองอยากได้ทองเก็บทองใส่หีบ Ender ให้หน่อย
สีแดงนี่รวยตู้มาก
เก็บทองใส่หีบ Ender ให้หน่อยดิ
รวยกล่อง โอเคตายแล้วยูซี่ชนะอย่างโหดจ้า
เก็บทองใส่หีบ Ender ให้หน่อยได้บ่อได้บ่อ โอ้ไม่มีใครเก็บให้เลยไม่เอาก็ได้งอนแล้ว
งอนแล้วด้วยนะ
ขาดอีก2อันน่ะ
มึงมีงอนด้วย ผู้ชายวะเนี่ย
เยอะไปเสือไป เก็บทอง เหลือสีอะไรวะ สีแดงไปแล้วสีแดงอยู่ไหนวะมองไม่เห็น ไม่เก็บทองแล้วโหเก็บทองไป20กว่าก้อนแม่งโดนโดทุกก้อนเลย ตีไปหำตีไป เดี๋ยวเราจะไปบุกสีเขียวกัน
สีเขียวมันสีตัวเองนะทำ
เอาเออ <laughs> จริงว่ะ โอ้ยสบายพี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
<laughs> สีเขียวมันสีตัวเอง
ดีมากไอ้น้อง เก็บแม่งให้หมด อย่าให้รอดอย่าให้รอด เก็บให้หมดเก็บให้หมด
เสียวตัวนี้ สีตัวนี้ชนะแล้วตอนนี้แล้วก็เหลือเก็บ
เก็บให้หมด
เราต้องเก็บสีเหลืองแล้วก็ สีเหลืองตายแน่นอนครับตอนนี้อยู่หน้าตู ยังไงก็ตายจะวิ่งไปไหนครับจะวิ่งไปไหนฮะ
เฮ้ยใครยิงกูสีเหลืองใหม่
ไม่ดีครับไม่ดีครับจะวิ่งไปไหนผมอาหารหมด
ธนูที่เม กูมองไม่เห็นเลยนะว่าท่านสีเหลืองไอ้ห่า
โอ้โหดูดิ
ใส่ชุบมาเดินเป็นเพื่อนเลย
ดูดิมันใช้โอกาสตอนกูอาหารหมดอ่ะวิ่งไปหนดวิ่งไปไหนมันก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ครับ
มันมีตัวยิงธนูอยู่อ่ะฝั่งนู่นอ่ะฝั่งนู่นอ่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ฮัลโหลเพื่อนเราอ่ะเหลือเราสองคนในเกมเหรอ
โอ้โห ดูมันทำดูมันทำ
แม่งเอ้ยทำไมทำอย่างนี้วะไอซี่เลยนะเว้ย
ดู มันทำดูฝักดูตัวหนีมันทำ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่สีเหลืองอ่ะไม่ได้อยู่สีเหลืองอยู่สีอะไรไม่รู้สีเหลือง
คุ ยกันหน่อยคุยกันหน่อย ไหนวะคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยดิคุยกันหน่อยดิคุยกันหน่อยดิคุยหน่อยดิคุยหน่อยดิฮะฮะฮะคุยหน่อยดิคุยหน่อยดิฮะฮะอะไรมึงอะไรมึงฮะ ฮะฮะเฮียแพ้ได้ไงวะ โอ้รับไม่ได้สิเอ้ย โอ้นี่เรา
ไปกำลังไป
จะแพ้ตัวไก่แล้วเนี่ย ซี่ ใครจะสู้อ่ะ
โอ้โหมันอยู่สีเหลืองเนี่ยเข้าใจไหมอยู่สีเหลือง
มันอยู่นี่มันกำลังเดฟฐานเรา
เออมันก็อยู่ตรงนี้
เอ้ยเตียงกูอยู่ไหนวะ มันไปเตียงเราแล้วไอ้ซี่ ชิบหายแล้วช่วยด้วย
คือกูวิ่งไม่ได้เข้าใจไหมวิ่งไม่ได้ไงคือปัญหาวิ่งไม่ได้
กูวิ่งมาแล้วกูวิ่งมาหาแล้ว
มาเร็วมาเร็วอยู่สีเหลือง
ลาก่อนไอ้ซี่ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้า สีเหลืองอยู่ไหนวะไอ้ห่ามเอ้ยขอไปสีนี้ก่อน
เนี่ยมันมีตัวอยู่สีเหลืองตรงเนี้ยตัวจบตัวหนึ่งเลยตัวเนี้ยเลยตัวหนึ่ง อยู่ทำท่าดูมันทำ โอ้โห
ชิบหายมันจะเล่นตูมันจะเล่นตู จะเล่นพี่อ่ะช้าไปน้อง พี่สายเพียว เฮียไม่ลาก่อนไอ้ซี่โอ้โหเปิดเกมซะดีเลย โอ้ไม่
พี่ช่วยกูด้วยพี่
ตายแล้วเฮียตายเพราะแม่งอ่ะ โอ้อะไรวะเพื่อนเราออกเกมเหรอ what the fuck มันคืออะไรอ่ะ เพื่อนเราอยู่นี่ชนะเนี่ยโอ้โห พวกนายนี่รีบออกเกมทำไมพวกนายทำงี้เนี่ย
ตายคู่จ้ะตายคู่
ไปตายคู่เหรอใครชนะใครชนะ
ผมแพ้เลยตอนนี้ สีเหลือง
โอ้อะไรวะโอ้รับไม่ได้รับไม่ได้
<laughs> คือดูมันทำดิแบบมันต่อตัวหนีอะใช้โอกาสตอนนี้แบบ หานอน น้องพี่ครับก็
โอ้
จบ part นี้เลยนะฮะเดี๋ยวแน่ครับ
จบเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวเสี่ยวแพ้
<laughs> ไม่ไหวหัวร้อนใช่ไหม
หัวเย็นนะ
โอเค ต่อ part หน้าใช่ไหม
จอหน้า
ครับจะต่อไหมครับจะต่อ part หน้าหรือ part นี้
ผมไม่ต่อต่อต่อครับต่อครับต่อ part หน้าครับ
โอเคครับ
ต่อ part หน้าครับ
shutdown ครับบ๊ายบาย
โอเคนะขอขอบคุณนะโปรดกด Like กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะครับผมสวัสดีแจ้ เนี่ยไอซี่สวัสดีกล้อง
โอเคจ้ะสวัสดีจ้ะ
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
ไหนก็ไหนโอเค
อยู่นี่บาย